มาดูเศรษฐกิจในบ้านเรากันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือภาคของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับหรือว่าคนที่มีอาชีพเสริม นั่นก็คือบรรดาไรเดอร์นั่นเอง ล่าสุดนี้เองนะครับทางโรบินฮูดซึ่งก่อนหน้านี้สร้างความฮือฮานะครับในการช่วยเหลือบรรดาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการในการช่วยเหลือค่าจ่ายค่าส่งฟรีตรงนี้ ล่าสุดก็มีการส่งแคมเปญใหม่มานะครับเป็นการเหมาจ่ายค่าส่งอัตราพิเศษ ห้า กิโลเมตรแรก สิบ บาท สิบสี่ วันเริ่มวันนี้เป็นวันแรกครับ มาตรการชุดนี้นะครับถือว่าออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับคุณศรีหนาถล่ำซำกรรมการผู้จัดการบริษัท Purple Venture จำกัด ซึ่งเป็นผู้พัฒนาและให้บริการ โรบินฮูด แพลตฟอร์ม food delivery สัญชาติไทยนะครับท่านก็บอกว่า โรบินฮูดได้ออกแคมเปญใหม่เหมาจ่ายค่าส่งอัตราพิเศษ ห้า กิโลเมตรแรก สิบ บาท ตั้งแต่ สาม สิงหาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะครับรวมแล้วช่วยถึง สิบสี่ วันด้วยกันทำไมถึงต้องทำแบบนี้นะครับจุดมุ่งหมายก็คือเน้นช่วยเหลือร้านค้ารายเล็กใกล้บ้านนั่นเองฮะรวมถึงช่วยไรเดอร์ให้มีงานมีรายได้จากการส่งอาหารอย่างต่อเนื่อง สำหรับมาตรการฟรีนะฮะทุกออเดอร์ที่ส่งมาในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยโรบินฮูดเขาบอกว่าได้ช่วยเหลือร้านค้านะครับที่ไม่เคยมีออเดอร์มาก่อน แล้วก็ร้านเล็กๆ และก็ร้านที่เพิ่งเข้าสมัครใหม่ได้กว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ร้านทีเดียวครับและยังช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้ที่สนใจด้วยการรับไรเดอร์รายใหม่เนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในระบบนี่นะฮะกว่า หนึ่งหมื่น คนทีเดียวครับและเมื่อรวมค่าอาหารที่ลูกค้าสั่ง แล้วก็ค่ารอบที่ไรเดอร์ได้รับตลอดระยะเวลาของมาตรการเนี่ยทำให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า หกร้อย ล้านบาททีเดียวครับ
ช่วยเหลือทุกฝ่ายเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงของการส่งฟรีที่ผ่านมานะคะ ไม่เพียงแค่ประชาชนได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ ทางด้านของไรเดอร์มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ มีรอบในการวิ่งส่งอาหารได้มากขึ้น ร้านค้าเล็กๆ แม้กระทั่งคนที่ไม่เคยมีอาชีพอ่ะหันมานะคะ
อืม ครับ
เปิดร้านอาหารที่บ้านของตนเองได้ด้วยนะคะ ด้วยมาตรการต่างๆ เหล่านี้แหละค่ะที่ทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ให้ความช่วยเหลือนะคะ